ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้มาแบบเสียงแหบๆครับ <laughs> ก็อยู่กับผมก็แบงค์ นิรัน หนึ่งหนึ่งห้าพาเพลินครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับพอดีเสียงแหบครับวันนี้ นี่ก็มาอยู่กับคุณปู่ครับเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เราอยู่แต่กับคุณปู่ครับ อืม อืม ก็ อยู่กับงานรองรางครับ อยู่กับรองรางเหมือนเดิม ยังไม่เสร็จครับวันนี้เป็นวันที่ ทำงานไปได้แล้ว สิบแปดวันนะครับ สิบแปดเอ้ยสิบแปด สิบเก้าวันนี่แหละครับ ก็ ยังโอเคครับ ไม่มีปัญหาครับ นี่ก็ รับงานรายวันครับ ก็ขอสงวนสิทธิ์เรื่องที่จะบอก ค่ารายวันนะครับ นี่ดูครับ แรงพอไหมครับคุณปู่ของเรา ฮะ เอ๊ะแล้วครับทำงานทั้งวันตอนนี้ก็ เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับ อากาศกำลังร้อนกำลังดีครับ ทำงานไม่ปิดฝากระโปรงนะครับ ก็ แอร์ก็มีครับ แต่คนขับยังไม่เปิดครับ <laughs> ท่านใดสนใจครับ ขายครับคันนี้ขาย ขายครับ ไม่ต้องห่วงครับไม่มีค่าคอมมิชชั่นแน่นอนครับ อันนี้ ใครอยากเอาไปดูแล ต่อ เชิญเลยครับเชิญเอาไปดูแล ได้เลย นะ ก็ นี่ก็เอาไปทำงานก่อนครับตอนนี้ก็ทำงานก่อน เครื่องแห้งดีครับ เพิ่งเปลี่ยนเอ่อ <coughs> ประเกนฝาวาล์วครับ มีรั่วที่ประเกนฝาวาล์วเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นี่เครื่องใสแจ๋วเลยครับ ทำงานดีครับทำงานทั้งวันนะครับ ไม่ร้อนไม่โหลดนะ อืมนี่ รับประกันตัวเดินแรงครับ ต้นไม้เยอะจัดครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อืม ถ้าภาพสั่นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นิ่งสุดได้แค่นี้แล้วครับ นี่นี่ โอ้รุนแรงครับ พาโคเข้าป่าครับช่วงนี้ <laughs> เราทำงานดีครับไม่มีสะดุดนะครับ ยอมรับว่าระบบดีมากครับไม่ค่อยจุกจิกครับรถรุ่นนี้ ดูลำต้นไม้ ใช้ดีครับแทบไม่มีปัญหาเลยครับรถคันนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ทำคันไปแล้วครับ ทำคันไปก่อนครับ ทำคันลงเพื่อเอา แมคโครไปก่อนนะครับ ต้องคันครับ <laughs> ก็ อยากจะแนวบ้างครับ จากนี้ใช้งานก็จะไกล เอ่อ อยากเปลี่ยนแนวครับ เปลี่ยนแนวครับแบบนึงครับ ใช้ไปขายไปครับ ควันก็มีเล็กน้อยนะครับ อยู่ตรงนู้นไม่ได้ครับ ย้อนแสงนะครับ นี่ ก็มาดูมาชมได้ครับ มาคุยกันได้ครับ ตั้งไว้ที่ ยี่สิบแปดครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เอ่อ มาต่อรองกันได้ มาต่อรองได้ครับ ก็ เอ่อ <coughs> มีลูกค้าจากที่ไกลที่อื่นที่ไกลนะครับ ก็ ค่าเทลงเทเลอร์ ค่าขนย้ายอะไรก็ ก็มาคุยกันครับ มาคุยกันได้ ใจดีครับ เถ้าแก่ใหญ่ใจดีครับ ขายออกตัวแน่นอนนะคันนี้ ของดีราคาถูกครับ อยากได้เอาไปใช้งาน รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ อืมเอาละครับ เดี๋ยวก็จะไปต่ออีกตัวนึงครับแม่เอแล้วครับ เปิดแอร์ทำงานไปเลยครับ นี่ไปดูครับ เร่งก็ไม่ต้องเร่งเยอะนะครับ ดูว่าเปิดแอร์ทำงานเป็นไงบ้างครับ นี่ การทำงานก็ไม่เร่งมากได้ครับ เพราะระบบมันยังแรงดีครับ ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ <laughs> เดินไอนิดหน่อยครับอู้ ดูครับดูครับ ความแรงของเขานะ ความแรงของคุณปู่ครับ จากงานล่องรางกลายเป็นงานตีป่าไปแล้วครับตอนนี้ ก็ชมกันไปเรื่อยๆครับ นี่ก็เปิดแอร์ทำงานแล้วนะครับ เปิดแอร์ทำงานให้ดูเลยครับ ก็ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ